Love is love. Love is love. Adios.
สวัสดีครับกวินนะครับอีกแล้วอีกแล้วอาหารไทยอีกแล้วกวินกับคุกกี้มากินอาหารไทยอีกแล้วนะครับชื่อร้านของวันนี้ก็จะเป็นซอยยอนนัมนะครับย่านนี้คือเรียกว่ายอนนัมดงร้านอยู่ที่ซอยย่านยอนนัมดงร้านนี้ก็เลยตั้งชื่อนี้มานะครับอาหารไทยก็มีหลายเมนูใช่ไหมครับแต่เมนูที่เราจะลองชิมก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับเพราะร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเป็นหลักเลยครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยแล้วก็มีอันนี้ด้วยอ่ะชื่ออะไรนะปะปิยงใช่ปะ
ปอเปี๊ยะค่ะ
ปะปิยะนะครับมีเส้นให้เราเลือกด้วยเดี๋ยวแป๊บเดียวเข้าไปดูกันนะครับว่าเราจะสั่งอะไรกันนะครับพอถึงแล้วก็คิวค่อนข้างยาวนะครับเราต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ สั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เราสามารถเลือกเส้นด้วยนะเส้นเล็กหรืออะไรเดียว
เส้นหมี่ไหมอร่อย
เส้นหมี่ก็มีนะ
ยายดูเมียน
เส้นหมี่얇은 면ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นธรรมดาปะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กแล้วก็ปอเปียงแล้วก็ปอเปียะ ทั้งหมด307,500 วอน
30,300
30,000 ชอบแบบไทยอีกแล้วครับตะเกียบแบบเกาหลีอันนี้พวกเครื่องปรุงอะครับน้ำปลาไทยน้ำตาลพริกป่นน้ำส้มตะเกียบ
ช้อน
อ่ะช้อน <laughs> มาแล้วค่ะ
เร็วมากเลย
โอ้ยมาเร็วมากเลยพอนั่งปุ๊บอาหารมาเลยครับเพราะว่าเราสั่งไว้ล่วงหน้าอยู่ที่ข้างนอกไงอาหารมาครบแล้วนะครับอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่ใช่ปะแล้วก็ส่วนอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นเล็กแล้วก็อันนี้เป็นปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ กินอะไรก่อนดีอ่ะเดี๋ยวลองชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อนกวินเคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตอนอยู่ที่เมืองไทยนะแต่ไม่เคยกินเส้นเล็กขนาดนี้นะ
Love is love. Love is love.
เส้นหมี่เส้นหมี่
ว้าวคุณไม่ปรุงเลยเหรอน้องก่อนเนาะ
ปรุงไม่เป็นอ่ะ
โอเค
หอมมากเลยอ่ะกินแบบ original ก่อนเนาะ อร่อยอ่ะรสชาติมันอร่อยอยู่แล้วแต่เส้นหมี่อันเนี้ยมันทำให้รู้สึกใหม่ๆอ่ะกินคู่กับเนื้อดีกว่า เนื้อไม่เหนียวเลยนุ่มมาก
เพราะว่ามันเป็นเนื้อตุ๋นมันเลยนุ่มมาก
กี่ช้อนอ่ะ
ๆนิดนึง ไม่ถึงช้อน พอนิดเดียวค่ะโอเค พอ
เดี๋ยวลองชิมแบบปรุงนะ น้ำจิ้มปรุงรสอร่อยกว่า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ เดี๋ยวล้างปากก่อนนะ
ร้อน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไม่ต้องปรุงรสใช่ไหม
ใช่ <laughs> น่ากินไหมกวิน
น่ากิน เดี๋ยวกินซุปก่อนนะ
โอเค
ไม่ถึงกับเปรี้ยวมาก มันเปรี้ยวพอดีพอดีครับ
เหมือนต้มยำกุ้งไหม เหมือนเนาะ
เสน่ห์ของต้มยำคืออะไรรู้ไหมอ่ะ อาหารอย่างหนึ่งกินแล้วมันรู้สึกอร่อยนะ ก็อาจจะลืมได้ แต่ต้มยำเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าอร่อย ให้เราอยากกินอีกอยากกินอีกอย่างเนี้ยมันมีความรสชาติที่ทำให้เราติดเลยอ่ะชื่อว่าอะไรนะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะข้างในจะมีกุ้งใช่ปะ
มาจิ้ม
ข้างนอกมันกรอบๆข้างในนุ่มแล้วก็ข้างในจะมีพวกวัตถุดิบเยอะๆให้เรารู้สึกอร่อยมากเลยอ่ะตอนกวินอยู่ที่เมืองไทยก็ไม่รู้จักเพิ่งรู้จักชื่ออันเนี้ยสงสัยตัวเองว่าตอนอยู่ที่เมืองไทยผมกินอะไรมาเนี่ยกินแต่ผักกะเพราหมูสับกับผัดไทยสองอย่างเดียวเปล่าไม่รู้อะไรเลยอ่ะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ อร่อยอร่อยอร่อย
โคตรอร่อย
อร่อยไหม
มากอันเนี้ยเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นตัวเนี้ยเขาให้เนื้อแบบนุ่มๆเลยแล้วก็หนุนตุ๋นตุ๋นใช้เวลานาน
ขอบใจ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมากเพราะว่าปรุงแบบที่นาชอบเลยนะคะจริงๆแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำอ่ะมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับเมืองไทยมากเท่าไหร่
เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเกาหลีเขาก็เลยอาจจะปรุงรสนิดนึงให้คนเกาหลีกินได้ง่ายขึ้นอย่างเนี้ย
อืม ปอเปียะ
วันนี้มีน้ำอารมณ์ด้วยนี่แหละนี่แหละร้านอาหารไทยต้องมีน้ำแข็งอย่างเนี้ยถ้าไปที่ร้านอาหารเกาหลีเขาไม่ให้น้ำแข็ง
อ๋อ อยู่เมืองไทยครั้งหนึ่งเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวอะต้องสั่งกี่ชามถึงจะอิ่ม
ถ้าหิวมากก็3 ชาม
ใช่ไหมเพราะว่ามันน้อย
ใช่แต่ก็ถูกไง อันไหนอร่อยสุดใช่ไหมอ่ะจริงๆแล้วทุกอย่างอร่อยนะแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยแบบธรรมดาครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยแบบพิเศษมากๆเลยอ่ะ
อืม ถูกปากกวินเนี่ย
ถูกปากเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำ94คะแนนครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ89ชื่ออะไรนะ
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ88คะแนนครับ
โอ้ 88อะไรกินหมดชามเลยค่ะ
แต่ทุกอย่างอร่อยครับ งั้นกวินว่างๆก็จะพยายามรีวิวร้านอาหารไทยอยู่ที่เกาหลีเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนดูว่าร้านอาหารไทยอยู่ในเกาหลีเป็นยังไงบ้างอร่อยไหมอย่างไรก็ติดตามดูกวินฝากกดไลค์ด้วยนะครับงั้นเราเจอกันวิดีโอครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Love is love. Love is love. Yo, yo.